ไอ้เหี้ยเก็บไว้
ไอ้บอลงั้นตานี้มึง trade กูบ่อยๆนะยังไม่ไหวว่ะกูต้องรอดว่ะตาเนี้ย
ได้
เดี๋ยวนอนไม่หลับไอ้เหี้ย
ไม่กูไม่คิดอะไรอยู่แล้วเพื่อน
ไอ้บอลแม่งมุดอีกแล้วขายมุดอีกแล้วกูเห็นย่องทั้งเกมเลยใส่ perk ย่องร้อยมาไอ้เหี้ย ย่องแซงกูไปละ
ได้ ช่วยกันช่วยกันช่วยกันตานี้เอาแต้มแบบล้นๆเลย
อยากได้ด่านด็ อกอะ
reset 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 reset
reset เว้ย reset
โอ้โหตัวโอ้ยแกไม่ได้แต่ด่านนี้วะ
เฮ้ยฮันเทรส
200% นะเว้ยตาเนี้ยพวกมึง
เฮ้ยเครื่องอยู่
เออ ขอสัก
มา
ข้างหน้าวะ
80,000ขอสัก80,000
ได้นะ
เครื่อง
เฮ้ย rune กูเป็น obsession ด้วย
เฮ้ยมันมี rune หานั่นก่อน
มี rune ว่ะต้องปั่นด้วยกัน
เร็วๆปั่นหน่อยปั่นหน่อยขอแต้มขอแต้ม
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยลูกกูก็อยู่ปะ
อยู่บ้านลูกเต่ากับไอ้บอส
บ้านลูกเต่าที่ใต้ดินปะวะไอ้ชายไปดูดิ
ใต้ดินใต้ดิน
โอเค
เอาก่อนเลยเครื่องหนึ่งเราค่อยหา rune ไอ้ไบร์ทมึงเตรียมมอง rune เลยนะ
อืม
90แล้วเดี๋ยวบอก
ฮะไอ้ไบร์ทอยู่กับเราเนี่ย
เออก็มันเห็นโทเทมไง
doppelganger เนี่ย ไปละ
ไบร์ทเตรียมมองนะ
โอเคเจอหนึ่ง
มาตรงนี้ดิที่เป็นวิหารที่ตอนนั้นไอ้ชายมันหลบอะจำได้ปะ
วิหารตรงกลางใต้ดินหรือว่าข้างบน
ไม่ใช่วิหารที่เป็นเหมือนอุโมงค์อะ
มันมาใช่
ไอ้เฮียไม่ใช่ rune ไอ้สัตว์เอ้ยแต่มี Tear of the Hunt ว่ะเฮ้ย
ไม่รู้
Ghostface
ไม่ใช่ Hag the Hag
เฮ้ย the Hag ไอ้เฮียกูไม่เล่นกับ Hag
มันวิ่งล่าเลยตัวโคตรเตี้ยแต่ว่าวิ่งแบบ
นั่นเด็
ไอ้นัท สาดไอ้นัทมันตีดิวแล้ว
ลากมาหากูอีกไอ้สัตว์
กูขอโทษ แต่
นัทอย่า
มันไม่ใช่อ่ะกูหา perk ไม่เจอ
ไล่กูละมันไล่กูละ
ไอ้เชี่ยแล้วกูไม่เล่นกับ
เออกูเทรดให้
the Hag ไอ้สัตว์เอ
ไอ้บอสเทร้ดไอ้บอสเทรด
ย
หายกันเพื่อน
เชี่ย
เอาแล้วมันหายไปไหนเนี่ยมันไม่ตามกูอ่ะ
มันตามกูไอ้เหี้ย
เอ้า จริงปะเนี่ย
ปั่นต่อเหอะ
หลุดยัง
ถ้าหาไม่เจอก็ปั่นไป
ตรงนี้มีบ้านเล็กด้วยไอ้เหี้ย
บ้านลูกเต่าเหรอ
เออ
มึงฉีกออกไปไกลๆอ่ะ ปกติตัวนี้มันสายโทเทมหนีไป
ใช่เพราะมันวางแถบที่โทเทมได้ตาเนี้ยมึงได้ย่องสนุกแน่เลย
กูล้ม ตรงไม้กูล้มตรงไม้
ไม่มึงวางไปแล้วนี่เพื่อน
เออแต่ว่าวางไว้แล้วไง
ใช่ป่ะ เอ้ามันไม่เอาฮุกตรงนี้มันไปเบสเมนแน่เลย โอ้โห
ไอ้ดิว
ถ้าเมื่อกี้มึงยังไม่วางกูอาจจะตันให้ได้อยู่
ยากว่ะ
ไอ้เหี้ยเกือบหลุดไอ้สัตว์
ไบดูโทเทม
เกือบหลุดจริงนิดเดียวอ่ะ
อยู่ไหนไบ
เห็นแล้วแต่แบบ คือกูว่ามันน่าจะ
มันทำเครื่องหมายไว้มันทำเครื่องหมายไว้ตรงทางลงอ่ะ
เออมันมีเครื่องหมายอ่ะคือกูกลัว
ตรงชั้นพักอ่ะมันทำเครื่องหมายไว้
ไอ้เหี้ยละไอ้ไบมันแพ้ทาง the Hag เราต้องแบกกันเองแล้วไอ้สัส
กูไม่ไหวอะกูกลัว
ไปปั่นเลยไปปั่นเลย
ไอ้ไบร์ทปิดเสียงเล่นเลยเพื่อน
เออกูปิดเสียงเล่นได้นะเฮ้ยกูเจอละมีใครโดนไล่อยู่ปะ
คือกูจะไปช่วยดิวแต่ว่ายังไม่กล้า
ไอ้เหี้ย อะ
The Hag มันต้องมาแน่เลยต้องมี Borrowed Time อ่ะ
ไม่ ไอ้ชาย the Hag มันไม่
กูเรียกมันให้ละกูเรียกมัน
ชายมี Borrowed Time ปะ
มีมี
มาละ
เออ the Hag มันไม่เฝ้าอยู่แล้วเว้ยเพราะมัน
โอเค
warp กลับไปได้
ใช่แต่ต้องย่องอ่ะย่องเข้าไปใกล้ๆอ่ะแล้วค่อยช่วย
ถ้าย่องมันจะไอ้นี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค ตรงบันไดใช่ดิว
เออตรงชั้นพักอ่ะเห็นปะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกลียดว่ะ
ชั้นพักอ่ะ
ไม่เป็นไรกูย่องแต่ชั้นบนอ่ะ
อยู่ไอ้ไบร์ทอยู่ไอ้ไบร์ทอยู่ไอ้ไบร์ท
แน่ๆตรงนั้นข้างหน้ามึงอ่ะข้างหน้ามึงเห็นปะ
กูจะถอนโทเทมไงมันไม่ยอม
อ๋อเห็นละเห็นละ
แล้วกูต้องย่องปะกูต้องย่องขึ้นไปด้วยปะ
มันอยู่ไอ้ไบร์ทมึงขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ย่องย่องคนที่ถูกช่วยก็ต้องย่อง
หิวปะไม่หรอย่องย่องย่องดิว
มันกลับไปมันวิ่งกลับไป
ใช่วิ่งกลับไปแล้ว
ไอ้ดิวดิวขึ้นไปบนขึ้นไปบนเลย
มันวิ่งมันอยู่ข้างบนกับพวกนั่นเลย
เทรดให้
อยู่บนวิหารเลย
กูเทรดให้วิ่งไปเลยดิว
เออเออ ชายมาฮิวที
ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่หลังเลยดิววิ่งไปเรื่อยอย่าหยุด
หลุดปะ เหรอ
ไอ้นัดมา
ห้ามหยุดห้ามหยุด
หืม
กูเล่นให้ได้นะ
เออเออเล่นทีดิ
โอ๊ย
กูยอมโดนทีหนึ่ง โอเค
เอาเว้ย200%เข้มๆหน่อยทุกคน
เชี่ยมันเอามึงดิวมันเอามึง
กูจะถอนโทเทมให้ได้ไอ้สัตว์ เฮียกูกลัว the Hag
มันอยู่ไหนวะเพื่อนรัก
ไล่ดิวอยู่
เออตอนที่มันไล่เพื่อนเนี่ยแหละกูถอนโทเทม
เราโทเทมอยู่ไหนไบร์ทโทเทมไฟเดี๋ยวไปถอด
อยู่ อยู่ไกลจากเครื่องที่ปั่นไม่ต้องห่วง กูถอนอะไรไปวะกูถอน Thrill of the Hunt ไป
สวย
ล้ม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 ที่เดิมตรงไม้
แล้ว
เออกูเห็นแล้วดิว
กูแซวพับไปแล้วแหละ
กูเจอ rune แล้วกูเจอ rune แล้ว
แม่งสไลด์กลับไปเจอมัน
เฮีย ตกใจอ่ะ <laughs> เมื่อกี้แม่งเลยนะความ
เออมันตกใจ
เออ
ตกใจ
<laughs>
เครื่องใต้วิหารมีเครื่องหนึ่งนะเครื่องใต้วิหาร
กูเจออีกเครื่องนึงละ เฮ้ยโทเทมไฟจากมึงไอ้สัส
ไอ้เหี้ย เกือบหลุดอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ไปโทเทมไฟสองอัน สวยเพื่อน
รูนไปแล้ว
มันขีดสัญลักษณ์ไว้ตรงเนี้ย ตรงหญ้าข้างหน้ากูเลย
โอเคโอเค
หญ้าที่ติดกับตีนกูอะ
ไอ้ดิวอย่าปล่อยนะ200%นะ มีใครไปกำลังไปปะเนี่ย
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย ไม่มีไม่มีไม่มี พวกมึงอยู่ไกลทุกคน
เดี๋ยวกูไป มันอยู่ไกลมึงไปดิว
ขีด
ไม่อยู่ไม่อยู่
ขีดเปล่าอ่ะ
ขีดข้างหน้าขีดตรงหญ้าข้างหน้าตีนกูเลย
เฮ้ยอยู่ในวิหาร
มันอยู่ในวิหารกับกูเว้ยแต่
มันอยู่กูอยู่กู
ไปเลย
อยู่กูอยู่กู
ไอ้ชายลากไปไกลทีดิ
เอ้ ขอเบาเสียงไปนิดไม่ไหวกลัว
อยู่กูอยู่กู
กูต้องย่องเข้าไปใช่ป่ะดิว
เออเออ
ดิวย่าไหน
หลุดไอ้นั้นมา
ย่าไหนย่าไหนดิว
อ่ะย่อย่อย่อย่าข้างหน้ากูเลยย่อเลยย่อเลยย่อย่อบอย่อบอย่อย่อย่อ
อ๋อเห็นแล้วเห็น เออ
มันกลับมาแล้ว
กูพลาด
สัตว์เอ้ย
ฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
เฮียฝากอะไรกูไม่ได้อยู่
กูล้มให้เลยกูล้มให้เลย
วิ่งเลยเดียวไม่ทันแล้วมัน
ไบอยู่โอ เค
trigger ไปแล้ว
มันกลับมันกลับมันไม่กลับมันอุ้ม
มันไม่กลับไม่กลับเดี๋ยววิ่งไปไกลๆนะ
สวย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  อุ้มแล้วเพื่อนอุ้มแล้วเพื่อนยิวเลยยิวเลย
เออเออ สวยเพื่อน
ไม่หรอกว่าเมื่อกี้กูช่วยเองเลย กะว่า
ไปไหนของมันวะแล้วอะไรบอสกูอยู่ใกล้ๆวางวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอีกเครื่องก็ได้เนี่ย
กูปั่นเครื่องใต้วิหารอยู่ 50%
ไอ้ไบค์กับดักเดิมมันจะมีผลปะ
ฮะ
กับดักเดิมมันจะมีผล
ไม่มีมันระเบิดมาแล้วอ่ะ
ไม่มี
มันไม่ได้ขีดเพิ่มเลย
มันกลับไปแล้วอะกลับไปขีดละ
อ๋อมันขีดด้านซ้ายกูคือด้านขวา
โอเค
อ๋อมันขีดขวากูด้วยไอ้ไบค์
ซ้ายกับขวา
ไม่แต่ว่าแบบพอมันใกล้ๆก็เข้าทางขวาแล้วพอใกล้ก็ต้องย่องมันมีระยะอยู่นะมันมีระยะของมันอยู่กูว่า
มีระยะอยู่
ไอ้ไบค์ย่องอย่างเดียวเว้ยมันทิ้งแล้วย่องอย่างเดียว ย่องอย่างเดียวย่องอย่างเดียว มันทิ้งแล้วเว้ย
ย่อนะบอสกด control ค้างเตรียมเลยนะ
เออย่องอย่างเดียวย่องอย่างเดียวเราไม่ต้องรีบเลย เพราะว่ามันไม่เฝ้าตัวเนี้ย
ย่อไว้ ผ่านไป
มันมาใต้วิหารเว้ยมาทุบเครื่องกู
โอเคโอเค
ตอนนี้มันเฝ้าเครื่องใต้วิหารหนักเลย
มาไบค์มา
กูมาเครื่องที่อยู่นี้ใครปั่นไว้ประมาณ20%อ่ะเครื่องใครวะ ขอบขอบ map อ่ะ
ไม่รู้ไอ้ดิวแต่มึงต้อง save เว้ยมึงไม่ต้องเน้น
เฮ้ยมันมา
เออเออ
ปั่นแล้ว
บอส
ไม่ต้องเน้นปั่น
ไอ้ดิวเล่นตรงเครื่องที่ปั่นแล้วได้นะเว้ย
กูแทงให้ไปวิ่งไปสิ
เออเออเครื่องนี้ปั่นแล้ว
มันจะไม่ไป
กูบอกให้วิ่ง
กูมีทางหลังได้อยู่
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไร
กูเสร็จแล้วเครื่องนึง
เนี่ยกูว่ากูยอมโดนมันตีเลยดีกว่า
เออเอาแทงหลังไอ้บอส
มันจะไม่ถอน
แทงให้ถูกนะเว้ย
ถ้ากูแทงไม่โดนนี่ฮาเลยนะ
เออ
เน้นๆหน่อย
กูปั่นอ่ะกูปั่นเอาแต้มละ
เอ้ยโดนอ่ะ
รถ
บอสเฟดแล้ววะ
ไอ้บอสเป็น obsession แทน ยังกูช่วยบอสทันมันยังไม่เข้าเฟสสอง
มันตามว่ะเฮีย เฮ้ยแต่แทงหลังแม่งได้ใช้นะ
เล่นวิหารได้บอสวิหารชั้นหนึ่งอะแล้วมึงโดดข้ามหน้าต่างชั้นสอง
กูจะเสร็จแล้วกูจะเสร็จแล้วกูจะเสร็จแล้วเพื่อน กู85%ละ
วิ่งโอ้กูวิ่งไม่
วิหารขึ้นชั้นสองแล้วโดดข้ามหน้าต่างได้เพื่อน
ไอ้ดิวอย่าพึ่งดิวอย่าพึ่ง ดิว
ขึ้นชั้นสองยังไงวะ
มันมีอีกโทเท
เนี่ยแหละตรงเนี้ย
อ่ะอ่ะ
มหนึ่ง
แหละแต่มันจะมีหน้าต่างเว้ยมึงอย่าไปลงทางนั้นดิ
มีโทเทมอีกอันหนึ่งมันมีโทเทมเหลืออยู่อันหนึ่ง
มึงต้องหาหน้าต่างเว้ย
ใช่ใช่
ไบให้กูเสร็จได้ป่ะไบ
ยังอย่าพึ่ง
กู อ่ะอ่ะเสร็จแล้วบอกกูจะมาแตะเดี๋ยวมันตัวมันกระทืบเหมือนกันเนาะเอาเลยนะ
โอเคได้แล้ว เออ
ไล่มันไล่กูอยู่บอส
ไอสัตว์เอ้ยไอคือมันอยู่ตรงนี้
เออสวย
ด้วยไง
thank you thank you thank you ด้วย
โทเทมอยู่ตรงนี้ไงนั่นไง
เฮีย
เฮ้ย
โทเทมตรงนั้นแหละ
ปอดกำบังปอดกำบังพอดีเดโนวัน
โทเทมมาอยู่ตรงนั้นไงเชี่ยนิดเดียวเอง
เออไอ้ไบร์ทเห็นแล้วใช่ปะล่ะเพื่อน
เห็นอยู่ตรงหน้ากูเนี่ยแหละ
โอเคโอเคโอเค ถ้าเห็นแล้วก็โอเค
เดี๋ยวกูเปิดประตูก่อนนะ แตะไว้ก่อน
เออโทเทมไฟอยู่หลังกูเลย
นั่นแหละ มันไปละมันไม่ได้ขีดด้วยนี่ชาย
ไม่แต่เมื่อกี้มันขีดไว้ก่อนหน้านี้แล้วเว้ยสามอันเลยกูเหยียบหมดเลย
งั้นรอนะ เออนั่นแหละของไอ้บอสไง รอนะ
เหยียบสามอันเลย ตกใจแบบไม่รู้จะตกใจยังไงแล้วอะ
ต้องเอาโทเทมก่อนไอ้ไบร์ทค่อยช่วย
เฮ้ยมันมาหากูมันมาหากูมันมาหากูมัน
รู้แล้วกลัวโทเทมก่อนไม่งั้นเล่น
เออ
มาหากู
ถอนเลยถอนเลย
ยาก
รอช่วยได้อ๋อมึงค่อยๆมาค่อยๆมาอยู่ไกลดิว
เพราะประตูอยู่ตรงหน้ามึงอ่ะชาย
มันไม่ได้ขีด
โอ้ไอสัตว์เอ้ยกูตายละกูตายละ
มัน โนวัน
กูตายละ
อีกแล้วอ่ะดิว
พวกมึงออกเลยเออ
ลุมฮิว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 
มันมาหากูที่ประตูเว้ยพวกมึงออกเลยเปิดประตูออกเลย
ลุม ฮิวก่อนฮิวก่อน
เร็ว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 
เหมือนประตูอยู่ข้างหลังไอ้ใบปะ
ประตูอยู่ตรงนั่นอ่ะ
ประตูหนึ่งปะ
มันเฝ้าประตูเดิมเว้ยมันเฝ้าประตูเดิม
ใกล้ๆอ่ะ
เหมือนประตูอยู่หลังไอ้ใบประตูหนึ่งนะ
มัน เออห้ามมาประตูนี้นะเว้ยประตูที่กูทับเปิดตอนแรกอ่ะคือมันทำเครื่องหมายไว้ละ
ไปเลยไปเลย โอเค
ไอสัตว์โคตรซวยเลยว่ะไอ้เหี้ย เลือกประตูผิดนี่คุณอะกูฉีกไอ้ชายออกมาไกลๆแล้วนะ โดน เถอะ
กูถอนโทเทมเหลือสุดท้ายไงเลยแบบให้รอก่อน
แม่
ไม่ทัน ถ้าวิ่งไประเบิดตู้มเป็นตัวใครตัวมันเลยนะ กูวิ่งตามหลังลอรี่ดีกว่ากูกลัว
อย่าเพิ่งเปิดปะอย่าเพิ่งเปิดปะดึงก่อนปะ เฮ้ยตรงที่เปิดอ่ะมึงระวังมันขีดแล้วนะ ตรงที่เปิด
ไม่
ย่อเข้าไง
มันขีดอีกประตูหนึ่งมันขีดประตูกู
อันนี้กูไม่แน่ใจอะเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจละ
เฮ้ยไม่หรอกมันไม่มีเวลาเว้ยมันไม่มีเวลาไปขีดตั้งแต่ตอนนั้นหรอกเชื่อกูดิแต่ถ้าเกิดพวกมึงช้าอยู่ตอน
ย่อนะย่อเลยนะ เออนี่ไงใช่
เอาเนียนเนียนก่อนปะหรือว่าไง
เนี้ยไม่แน่ เฮ้ยประตูนี้ประตูกูปะเนี่ย
ใช่
ฮะ
ประตูกูมันขีดนะ
เออ
เห็น
ย่อง
นี่ประตูกูปะนี่
แล้วเห็นแล้วเห็นรอยอยู่
เออมันขีดเพื่อนเนี่ยชัดเลย หน้ารอยขาว
เอาขีดได้เอาเปิดได้ไงอะ
ก็ย่อไง
ย่อไงไม่ใช่
ย่อมาเฮ้ยวิ่งเลยก็ได้นะมันไม่มีโนวัน
มันมาแล้วอะ เอาเปิดแล้วเหรอ โอเคโอเคป่ะป่ะ
ไปแล้ว
เอ้า
เอา
ดีวอลโฮปหนี ช่วยไม่ได้หนี
มันแขวนไอ้ดิวไงแขวนไอ้ดิวดีวอลโวขึ้น
เออดีวอลโฮปไอ้
แล้วแทงหลังกูเสือกหมดเวลาแล้วด้วยดิ